ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดยพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ ก็จะได้พูดถึงว่า พวกเราทุกๆคน เป็นชาวไทยก็ดี ชาวต่างประเทศก็ดี ที่นับถือพระพุทธศาสนา การนับถือพระพุทธศาสนานั้น เราได้นับถือตกทอดกันมา ตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน มาจนกระทั่งถึงวันนี้ ก็คือ 2,555 ปี เมื่อเรา ได้เป็นพุทธศาสนิกชน เราก็มีหน้าที่ ที่จะรักษาพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จวนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้ทูลถามว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วใครจะเป็นผู้แทนตัวของพระองค์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบพระอานนท์ว่า ธรรมก็ดีวินัยก็ดี คำสอนนี่แหละ จะเป็นศาสดา แทนตัวเรา แสดงว่าคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เรียกว่าพระไตรปิฎก เป็นตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกนั้น เมื่อจะพูดกันแล้ว มากมายก่ายกองถึง 84,000 ก็มากมายนัก อย่างไรก็ตามมากมายแต่ว่า เมื่อจะย่อลงไปแล้วก็ไม่มากมายอะไรนัก ไม่มากมายก็คือมีหนึ่ง ศีลสองสมาธิสามปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เอง ที่ ย่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลนั้นมีศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227สมาธินั้นคือการทำจิตใจโดยการที่ ทำให้เกิด พลังจิต ทำให้จิตของเรานี้มีกำลัง ให้เป็นบุญให้เป็นวาสนา และปัญญานั้นได้แก่ การพิจารณาตามความเป็นจริง เพราะว่าปัญญาที่พระพุทธเจ้าแสดงนั้นมีอย่างขั้นต่ำ มีอย่างขั้นกลางและมีอย่างขั้นสูงสุด ปัญญาที่เราใช้นั้นคือปัญญาที่จะต้องเอาตัวของเรารอดเรียกว่าปัญญา คนเราทั้งหลาย ในเมื่อกิเลสมาล้อมตัวของเราไว้แล้ว มันก็จะชักชวนไปให้เราเกิดความโลภ ให้เกิดความโกรธให้เกิดความหลง กิเลสทั้งสามกองนี้ มันไม่ได้ไว้หน้าใครว่าบุคคลผู้นั้นจะใหญ่โตแค่ไหนเล็กแค่ไหนหรือว่ารวยแค่ไหนจนแค่ไหน ไม่เลือกกิเลสนั้นจะต้องเข้าควบคุมทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้านี้แหละ ที่จะ ทำลายกิเลสเหล่านี้ให้ลดระดับลงไป แม้ว่ามันจะยังไม่หมดแต่ต้องให้มีการลดระดับ ความโลภจะลดระดับลงมาได้อย่างไร ความโกรธจะลดระดับลงมาได้อย่างไร ความหลง จะ ลดระดับมาได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้แล้ว เมื่อพวกเราทั้งหลาย ได้พากันมาปฏิบัติอย่างหนึ่งคือการทำสมาธิ นี่เป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทำไมถึงว่าสำคัญ เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แต่ก่อนพระองค์ก็เป็นคนธรรมดา ก็เหมือนกับเราท่าน แต่ว่าในเมื่อพระองค์ได้มาทำสมาธิภายใต้ต้นโพธิอัสสพฤกษ์ เมื่อพระองค์ทำสมาธิในเบื้องต้นก็คือสมถกรรมฐาน ได้สำเร็จปุเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยาม ก็เรียกว่าสมถะ ได้สำเร็จ เป็นจตูปาตญาณในเมื่อเวลาเที่ยงคืน ก็คือสมถะ ได้สำเร็จอาสวัคยญาณคือการกำจัดกิเลสโดยสิ้นเชิง นั่นเรียกว่าวิปัสสนา เพราะฉะนั้นคำสอนเหล่านี้ จึงเป็นคำสอนที่ดีเป็นคำสอนที่วิเศษ สามารถที่จะแก้เมื่อเรา ยังอยู่ในโลกต่างคนก็ต้องต่างเรียกว่าสัตตวโลก เราเป็นมนุษย์ก็ถือว่าเป็นสัตตวโลกเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่พ้นจากที่ว่าความโลภจะครอบงำเรา เมื่อความโลภครอบงำเราเราไม่ได้กระเทาะออกมั่ง หรือว่าปล่อยให้ความโลภเนี่ยมันทวีมากขึ้นเราก็จะต้องจมอยู่ในวัฏสงสารนี้นานต่อนาน ทีนี้ความโลภนั้นมันเป็นตัว ทำให้มนุษย์ตาบอด ตาของเราสว่างสว่างอย่างนี้ แต่ว่ากลายเป็นตาบอดคำว่าตาบอดนั้นคือการที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมันผิด เพราะว่า เมื่อ มีจิตที่ไม่บริสุทธิ์แล้วก็ลักแล้วก็ขโมย แล้วก็ ยักยอกคอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความโลภ เมื่อความโลภเกิดขึ้นมาในจิตใจนี้ มันก็เลยเป็นการปฏิบัติไปในทางทุจริต เมื่อปฏิบัติไปในทางทุจริตมากขึ้นมากขึ้น ความโลภมันก็เลยเป็นกองใหญ่ ไม่สามารถที่จะลดระดับมันได้ และทีนี้มันทำให้เกิดความเดือดร้อนอย่างยิ่ง เดือดร้อนจริงๆ แต่เมื่อบุคคลผู้ที่ลดระดับลงได้บ้างแล้วมันก็คลายความเดือดร้อนลง ก็ยังมีความสุขอยู่ และต่อไปก็คือความโทสะ โทสะนั้นได้แก่ความโกรธ ความโกรธนั้นคือการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร ไม่รู้ว่าใครทำอะไรไม่ถูกใจฉันมีอำนาจฉันมีเงิน แล้วก็ทำลายบุคคลตรงกันข้าม ในที่สุดก็เกิด ความไม่ยุติธรรม ในที่สุดก็เกิดความเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ทำให้ความโกรธนี่ทวีรุนแรงยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามีสมาธิ เมื่อมีสมาธิ สมาธินั่น จุดประสงค์ของสมาธิคือการสร้างพลังจิตให้เกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนที่จะทำสมาธินั้นมันมีอารมณ์ นั่นเรียกว่าจิตไม่เป็นสมาธิมีอารมณ์มาก ต่อมาเมื่อมีอารมณ์อันเดียวคือเราบริกรรมพุทโธ มันก็เหลืออารมณ์อันเดียว อันนี้เรียกว่าอารมณ์ถูกกำจัดไปแล้วก็กลายจิตก็กลายเป็นสมาธิ เมื่อจิตกลายเป็นสมาธิและจิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตเราก็สะสมไว้ที่จิต เมื่อสะสมไว้ที่จิตแล้วมากขึ้นมากขึ้นก็สามารถควบคุมจิตใจของตนได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ความโลภที่มีอยู่ก็ลดระดับลงไป เมื่อเป็นเช่นนั้นความโกรธที่มีอยู่ก็ลดระดับลงไป เมื่อเป็นเช่นนั้นความหลงที่มีอยู่ ก็ลดระดับลงไป ความหลงนั้นคือความมัวเมา หมายความถึงความมัวเมาทั้งสารพัดมันมีสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะมาทำคนให้เกิดความมัวเมา เมื่อมัวเมามากขึ้น ความโลภและความโกรธมันก็เกิดขึ้น มันเป็นของสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทำสมาธิมีพลังจิตพลังจิตก็สามารถลดระดับ ความโลภลงไปลดระดับความโกรธก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันมันจะเกิดขึ้นมาในตัว เมื่อเกิดขึ้นมาในตัวแล้ว ได้ลดระดับลงไปแล้วเราก็มีความสุข ความโลภได้ลดระดับลงความโกรธได้ลดระดับลงความหลงได้ลดระดับลงมันก็เกิดความสุขขึ้นในตัวของเรา นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของดีวิเศษอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราพุทธศาสนิกชนนะ ต้องเป็นเรียกว่าพุทธเป็นศาสนทายาท คือเป็นผู้รับมรดก หมายถึงรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติให้เป็นมรดก และเราจะต้องช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษของเราได้ดูแลพระพุทธศาสนามาเป็นพันปี ความดี คำสั่งสอนทุกระเบียดนิ้วยังมีอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ในปัจจุบัน ก็อาศัยท่านบรรพบุรุษได้ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนานี้มา เมื่อเป็นเช่นนั้นหน้าที่ของเราเราก็จะต้องรักษาพระพุทธศาสนานี้ให้บริสุทธิ์ ให้บริสุทธิ์ก็คือ มีคำสั่งสอน ที่เป็นพระไตรปิฎกมีคำสั่งสอนที่ถูกต้อง มีคำสั่งสอนที่ เป็น คำสั่งสอนที่แท้จริง ในระยะที่ เราพากันรักษาพระพุทธศาสนานี้ มันก็มีหลายพวกหลายจำพวก ที่พากันแปรปรวนพระพุทธศาสนาให้ไขว้เขวไปมีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย เพราะฉะนั้นในหน้าที่ที่พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องใช้ปัญญา พิจารณาให้เห็นว่า อันไหนที่มันเป็นของจริงอันไหนที่มันเป็นของปลอม สิ่งใดที่หมู่ใดคณะใดที่ทำให้เป็นสิ่งปลอมแปลงเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เราผู้ที่หวังดีในพุทธศาสนาก็ต้องช่วยกันกำจัด เหมือนกันกับบรรพบุรุษของเราช่วยกันกำจัด พวกที่มาบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา จนพระพุทธศาสนามีความผ่องใสอยู่ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเราที่จะรักษาพุทธศาสนาก็คือ เป็นผู้ที่รับผิดชอบเพื่อจะรักษาพุทธศาสนาอันบริสุทธิ์นี้ให้แก่อนุชน ที่ เป็นบุคคลที่เกิดขึ้นมาในภายหลัง ได้ปฏิบัติพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม เราก็จะถือว่า เป็นศาสนทายาทและเราก็ถือว่าเราจะได้รับผลจากพระพุทธศาสนาทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์บ้าง ทำให้เราไปสู่พระนิพพานบ้างดังนี้เป็นต้นสวัสดี
สาธุ